สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thaiman Channel ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน ให้ช่วยกันจ่ายค่าผ่านทางให้กับทางพวกเราโดยการกดไลค์กับสับตะไคร้กันเยอะๆนะครับ เนื่องจากความสำเร็จของอุลตร้าคิวในปี หนึ่งเก้าหกหก ทาง Tsuburaya เอจิได้รับคำสั่งมาว่าจะต้องรีบเข็นภาคต่อที่มีคอนเซปต์งานที่ชัดเจนนั่นก็คือ มีการต่อสู้ระหว่างขาวกับดำอย่างชัดเจนไม่เหมือนใครในไคจูภาคเก่าๆที่อย่างเช่นแฟรงเกนสไตน์ที่ว่าชั่วร้ายปะทะชั่วร้ายและให้คนไปตัดสินใจกันเอาเองว่า อันนี้เป็นตัวดีหรือร้าย ซึ่งทีมงานได้เฟ้นหาตัวที่น่าจะเป็นอุลตร้าแมนให้กับเขาได้โดยใช้ตัวละครหรือมังงะที่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้วนั่นคือตัววู ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวและมีลักษณะคล้ายก้อนเมฆแต่เนื่องจากว่า อะไรหลายๆอย่าง ด้วยความที่ว่ามันไม่ได้เข้าเกณฑ์ที่จะเป็นโทคุซัตสึได้เขาเลยมีการยกเลิกวูไปในภายหลังนะครับ ซึ่งถามว่าวูได้ถูกยกเลิกไปสักทีเดียวไหมก็ไม่เพราะว่า ต่อมาซึ่งทางทีมงาน Tsuburaya ก็มีการดีไซน์ให้กลายเป็นไคจูในภายหลังแล้วให้อุลตร้าแมนมาปราบ แม้ว่าเวลาต่อมาในอีกหลายสิบปี หลายสิบปีก็จะมีการนำวูมาสร้างเป็นซีรีส์เดี่ยวของตัวเองโดยใช้คอนเซปต์แรกและทุกอย่างเหมือนเดิมหมด แต่ว่าความสำเร็จของซีรีส์นี้มันไม่ได้ไปถึงฝัน ก็เลยทำให้มีออกมาแค่ซีรีส์เดียว ในท้ายที่สุด ซึ่งยังใช้คอนเซปต์เดิมนั่นก็คือใช้ หลักการเดียวกับอุลตร้าแมนคือการรวมร่างกับมนุษย์เพื่อให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้แล้วก็ต่อสู้ร่วมไปกับมนุษย์คือพูดง่ายๆว่าคอนเซปต์ทุกอย่างเหมือนอุลตร้าแมน อย่างชัดเจน ซึ่งเรื่องนี้เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยว่าอุลตร้าคิวนั้นมีที่มาจากอะไร นั่นก็คือจะต้องย้อนไปในยุคปี หนึ่งเก้าหกสี่ เกี่ยวกับกีฬาโอลิมปิก เวลาเขาจะตัดสินว่าใครเป็นคนที่เยี่ยมและ the best ที่สุดเขาก็จะ ใช้คำว่าอุลตร้าซีนะครับ ซึ่งในการดีไซน์ช่วงแรกๆสุด เขาได้ดีไซน์โดยใช้แรงบันดาลใจมาจากเทพเจ้าของญี่ปุ่น และตั้งชื่อว่าเบมูล่า แต่ด้วยคอนเซปต์ตั้งแต่แรกสุดนั้น มันทำให้พวกเขาจะต้องรื้อไอเดียนี้ทิ้งหมด ซึ่งนี่เป็นหนึ่งใน draft ที่มีการเปิดเผยมาในภายหลัง ว่ามีการใช้ดีไซน์และมีการเขียน draft ไว้ตั้งแต่แรก แม้ว่าเบมูล่าจะไม่ได้ถูกนำมาใช้เป็นฮีโร่ แต่ว่ามีการนำไปดีไซน์เป็นไคจูในภายหลัง ต่อมาเป็นตัวเรดแมน ซึ่งเขาก็ยังเข้าข่ายดีไซน์ที่มันน่ากลัวอยู่ดี เขาก็เลยมีการนำดีไซน์นี้ไปทำใหม่ โดยใช้ชื่อว่าเรดแมนใน เจ็ดสิบ ซึ่งต่อมามีการดีไซน์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งอันนี้จะเป็นดีไซน์ที่ทาง Tsuburaya เอจิกับทีมงานและก็โปรดิวเซอร์เล็งเห็นตรงกันว่าจะต้องใช้ และด้วยปัจจัยเรื่องเวลาและหลายๆอย่าง เขาเลยใส่ Color Timer มาในตอนถ่ายทำ และด้วยกระแสของไคจูของฝ่ายคู่แข่งนั้นมาแรงมาก ทางโปรดิวเซอร์กับ Tsuburaya เอจิจึงปล่อยโอกาสนี้ให้มันหลุดลอยไปหาฝั่งตรงคู่แข่งไม่ได้ เขาก็เลยตัดสินใจจัดรอบปฐมทัศน์เพื่อเป็นการดึงเรตติ้งมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งการแสดงรอบปฐมทัศน์นี้ไปจัดที่ฮอลสึกิโมริ ซึ่งด้วยความโด่งดังในภายหลัง ทางสึกิโมริฮอลล์ได้มีการทำแผ่นป้ายโลหะเพื่อเป็นการรำลึกถึงว่าครั้งหนึ่งอุลตร้าแมนเคยมาฉายที่นี่ เนื้อเรื่องคร่าวๆคือ ชินฮายาตะได้เข้าร่วมกับหน่วยวิทยะเพื่อทำการต่อสู้กับไคจู และมีอยู่วันหนึ่งเขาได้ลาดตระเวนตามปกติ แต่มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่มันไม่ปกติอีกต่อไป เพราะว่าอยู่ดีๆ ชินฮายาตะได้พบกับลูกไฟสีแดงแล้วกระแทกเข้ากับยานของเขาอย่างจัง จึงกลายเป็นเหตุทำให้ชินฮายาตะนั้นกำลังจะเสียชีวิต และด้วยจังหวะนี้ที่เขากำลังจะเสียชีวิตนั่นเอง เขาได้ถูกลูกไฟที่กระแทกเขาก่อนหน้าลักพาตัวไป ในขณะที่เขากำลังจะเสียชีวิต สิ่งมีชีวิตจากดาวไกลโพ้นได้คุยกับเขา เขาได้บอกกับชินฮายาตะว่าเขารู้สึกผิดมากกับสิ่งที่เขากระทำลงไป เขาเลยขอชดใช้ความผิดโดยการรวมร่างกับฮายาตะ และก็มอบเบต้าแคปซูลให้กับเขา เพื่อให้เวลาถึงจุดที่วิกฤตมากพอที่มนุษย์จะไม่สามารถต่อกรกับไคจูได้อีกแล้ว และวันนั้นก็มาถึง ชินฮายาตะได้ใช้เบต้าแคปซูลในการแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนแล้วต่อสู้กับสัตว์ประหลาดไคจู การต่อสู้ระหว่างเขาทั้งสอง ระหว่างอุลตร้าแมนกับชินฮายาตะก็เริ่มเจอกับศัตรูที่มันหฤโหดมากขึ้นเรื่อยๆ ศัตรูที่ทรงปัญญาขึ้นเรื่อยๆ จนในท้ายที่สุดต้องมาเพลี่ยงพล้ำและพ่ายแพ้ให้กับเซตตอน และในท้ายที่สุดอุลตร้าแมนก็ได้เพลี่ยงพล้ำแล้วก็กำลังจะเสียชีวิตลง ก่อนที่อุลตร้าแมนกำลังจะเสียชีวิตในอีกไม่ช้านี้ อุลตร้าแมนได้ทำการระลึกสิ่งที่ตัวเองกระทำลงไปในอดีต ฟิล์มของภาพยนตร์นั้นได้ทำให้พวกเรารู้สึกได้ว่าอุลตร้าแมนรู้สึกผิดมากในสิ่งที่ตัวเองกระทำลงมาในอดีต และก็ต่อมาโซฟี่ได้เข้ามาช่วยเหลืออุลตร้าแมนแล้วก็ทำการแยกร่างระหว่างชินฮายาตะกับอุลตร้าแมนแล้วพาอุลตร้าแมนไปรักษาตัวที่ดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปด ในท้ายที่สุด Happy Ending ขออนุญาตต่อท้ายเรื่องก่อนจะจากกันไปนะครับ หน้ากากของอุลตร้าแมนนั้นด้วยปัจจัยของเวลาเลยทำให้เขาอ่ะต้องรีบทำออกมาแล้วหน้ากากมันเบี้ยว เขาก็เลยมีการดีไซน์ออกมาในภายหลัง แม้ว่าจะมีการแก้ต่างว่าเนื้อเรื่อง เขาบอกว่าอุลตร้าแมนด้วยความที่เป็นมนุษย์มากขึ้น เขาก็เลยดูเป็นหน้ากากเลยดูเป็นมิตรมากขึ้น อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของโซฟี่ โดยทุนเดิมแล้วโซฟี่ไม่ได้มีไอเดียว่าจะถูกนำมาใช้เพื่อมาช่วยเหลืออุลตร้าแมนแต่อย่างใด แต่โดย draft แรกเขาถูกวางเนื้อเรื่องไว้ว่าเขาจะต้องเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเซตตอนที่จะมาทำลายล้างมนุษย์โดยจัดการอุลตร้าแมนก่อนแล้วค่อยมาจัดการมนุษย์ และด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ผมกล่าวไว้ตอนแรกสุดเลย คือชุดเขาก็ไม่ได้ทำมาตาม draft แรก เพราะว่าเขารีไซเคิลชุดเก่าที่มีอยู่ แล้วก็มีการดัดแปลงเพิ่มขึ้นนิดหน่อย ส่วนหน้ากากเขาก็มีการเติมครีบสีดำลงไปเพื่อเป็นการคารวะดีไซน์แรกสุดของอุลตร้าแมนโซฟี่ที่มีการดีไซน์ไว้ตั้งแต่แรกก็เท่านั้นครับ ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กับสับตะไคร้ไว้ให้ด้วยนะครับ